กรีน สมาร์ท เทค นะครับ วันนี้จะแนะนำการเชื่อมต่อ Wi-Fi ของ Maxsky นะครับ สิบเอ็ด กิโลวัตต์ สี่สิบแปด โวลต์ ตัวใหม่นะครับ ตัวที่มันขนานได้ รุ่นนี้มันมี Wi-Fi มาด้วยนะครับ อันนี้ผมจะลอง อาแนะนำการใช้งานนะครับ ตัวนี้ใช้แอปของ Smart Ess นะครับ ครับ แล้วก็พิมพ์ Smart Ess นะครับ search หาได้เลยนะครับ มันจะเป็นโลโก้สีเขียวๆนะครับ แล้วก็ search หาได้เลยนะครับ แล้วก็จิ้มติดตั้งไปนะครับ ตัวนี้ผมติดตั้งไปแล้วนะครับ ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ก็เป็นขั้นตอนของการสมัครนะครับ เราก็ต้องไปลงทะเบียนก่อนนะครับ กดที่ Register หรือลงทะเบียนนะครับ จิ้มเข้าไป นะครับ เราก็ใส่ชื่อผู้ใช้ใส่อีเมลเข้าไปนะครับ รหัสผ่านตั้งไปนะครับ แล้วก็มันจะส่งโค้ดไปที่อีเมลนะครับ แล้วก็เอาโค้ดตัวนั้นมา regi- เอ่อมามายืนยันอีกทีหนึ่งนะครับ ทีนี้ในการเชื่อมต่อนะครับ เราก็ไปที่กล่องเครื่องมือนะครับ ถ้าภาษาอังกฤษก็เป็น Toolbox นะครับ กล่องเครื่องมือแล้วก็ไปที่เครือข่าย Wi-Fi นะครับไร้สาย Wi-Fi นะครับ Wi-Fi ที่ใช้จะเป็น สองจุดสี่ นะครับ ตัวนี้ ขั้นตอนตรงนี้เราต้องไปเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนเป็นเชื่อมต่อที่เป็นชื่อ Wi-Fi ของตัว Inverter นะครับ ซึ่งตัวนี้มันจะขึ้นต้นด้วยตัว อี เอส นะครับ มันจะอยู่ข้างเครื่องตรงนี้นะครับนี่ตรงนี้คือ serial ของเขานะครับ แล้วก็จิ้มเข้าไปนะครับ มันก็จะถาม password ซึ่งตัวเนี้ย password คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะครับ password คือตัวนี้นะครับ หลังจากเชื่อมเสร็จนะครับเราก็กลับมาที่หน้านี้นะครับ แล้วก็กดขั้นตอนต่อไปนะครับมันจะมาหน้านี้ พอถึงหน้านี้นะครับ ให้เรา เลือกนะครับ ตรงนี้มันจะเป็น Wi-Fi เราเตอร์ของบ้านนะครับ ให้เลือกเป็นที่เป็นสัญญาณ สองจุดสี่ จี นะครับ จิ้มเข้าไปนะครับ สองจุดสี่ แล้วก็ใส่ password ของเรานั่นแหละ password ของเราเตอร์นะครับ ใส่ password เสร็จแล้วก็กดถัดไปนะครับ แล้วก็ใส่ไปเลยนะครับ นี่กดถัดไปครับ มันก็จะขึ้นมาหน้านี้ อันนี้คือเชื่อมต่อเสร็จแล้วนะครับ เชื่อมต่อเสร็จแล้วนะครับ การกำหนดเครือข่ายสำเร็จนะ แล้วก็กดกลับไปที่หน้าแรกนะครับ ก็คือกลับไปที่หน้าล็อกอินนะครับ แล้วเราก็มากดตรงนี้นะครับ เข้าสู่ระบบเข้าไปนะครับ โดยใส่ user password นะครับ อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวผมลองเปลี่ยนกันนะครับ พอดีมันมันเชื่อมต่อ ของตัวอินเวอร์เตอร์อยู่อ่ะนะครับ ทีนี้พอมาถึงหน้านี้นะครับ เราก็กดไปที่เครื่องหมายบวกด้านขวามือด้านบนนะครับ มันก็จะให้สแกนนะครับ เราก็ไปสแกน คิว อาร์ code นะครับ คิว อาร์ serial number ข้างเครื่องนะครับ พอสแกนเสร็จเนี่ยมันก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ ก็จะขึ้น serial ของ Wi-Fi นะของ พินนะครับ แล้วก็ตั้งนะครับ ขนาดของชื่อหรือชื่ออุปกรณ์นั่นแหละนะครับ แล้วก็จะมีให้ใส่ชื่อประเทศนะครับ แล้วก็พื้นที่หรือ location แล้วก็กดที่หมุดตรงนี้ได้เลยนะครับ จิ้มเข้าไปแล้วก็เลือกนะครับ เลือกหมุดของเราก็กดยืนยันไปนะครับ ก็แค่นี้นะครับ ถือเป็นการยืนยันเสร็จสิ้นนะครับ ก็รอประมาณสัก ห้านาทีอันนี้เสร็จแล้วนะครับ ถ้ามันเชื่อมได้จะเป็นแบบนี้นะครับ เราก็กดดูอุปกรณ์นะครับ แล้วเราก็รอสักพักหนึ่งนะครับ รอสักพักหนึ่งก่อนประมาณสักห้าถึงสิบนาทีนู่นแหละนะครับ refresh อยู่แล้วก็ออกโปรแกรมเข้าใหม่อีกทีหนึ่งก็ได้นะครับ ทีนี้ถ้ามันเชื่อมต่อสำเร็จนะครับ มันก็จะโชว์ตรงตรงอุปกรณ์นะครับ ตรงโชว์โชว์ขึ้นเป็นอุปกรณ์ที่เราออนไลน์อยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวก็ต้องรอก่อนนะครับ โอเคนี้สักพักหนึ่งนะครับ อันนี้คือผมขึ้นแล้วนะครับผมจะขึ้นเป็นรายชื่ออินเวอร์เตอร์แบบนี้นะครับ ออนไลน์และเรียบร้อยนะครับ อันนี้เราก็สามารถดูออนไลน์ผ่านมือถือได้นะครับ ถ้ากรณีที่เราทำแล้วมันไม่ได้ก็วนไปทำอีกขั้นตอนหนึ่งนะครับ ก็เหมือนเดิมนั่นแหละครับ ไปไปไปเริ่มจากตรงนี้ใหม่นะครับ แล้วก็ไปสแกน คิว อาร์ Code ใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ อันนี้ผมเชื่อมสำเร็จแล้วก็จะขึ้นประมาณนี้ อันนี้ผมจะต่อไฟฟ้าแล้วก็จ่ายโหลดออกไปนะครับ มันก็จะเห็นประมาณนี้นะครับ ก็จะบอกว่าแรงดันไฟฟ้าเท่าไหร่กี่วัตต์กี่โวลต์นะครับ ตัวนี้ก็จะดูเป็นกราฟได้ด้วยนะครับ ดูเป็นกราฟว่า กราฟโดยรวมเท่าไหร่โซล่าเท่าไหร่นะครับ สามารถ ตั้งค่าในฝั่งของแบตเตอรี่ได้นะครับ เซตค่าได้นะครับ ในแอปของตัวนี้ก็ลองไปเล่นกันดูนะครับ ลองลองเข้าไปดูนะครับ อันนี้ผมก็คงรีวิวเป็นแนวทางประมาณนี้นะครับ นี่ตรงนี้ก็จะเป็นเรื่องของแบตเตอรี่นะครับ ที่เราจะต้อง setting คลิกตรงนี้นะครับที่เป็นรูปสามขีดข้างบนนี้นะครับ มันจะไป setting เรื่องของแบตเตอรี่นะครับ ตั้งค่าพื้นฐานตั้งค่าระบบนะครับ คือเซตจากตรงนี้นะครับ set load set อะไรจากตรงนี้ได้หมดเลยนะครับ ออนไลน์ผ่านมือถือได้เลยนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ